สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้กันค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวเส้นละห้าสิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้ จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้ยาวประมาณสิบสามเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็เอาเส้นแรกมาโดยที่ให้ด้านสั้นมันอยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นเอาเส้นที่สองค่ะ มาคล้องเส้นที่หนึ่ง ลักษณะนี้ ต่อด้วยเส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ จับตรงรอยพับแล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้ กลางช่องที่สี่แล้วก็ไปรวบเอาเส้นที่สาม ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ จากนั้นทีนี้เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐานสี่แบบนี้ จากนั้นเอาเหรียญนะคะวางลงไป เสร็จแล้วก็พับเก็บเหรียญค่ะ เอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะที่ชี้ไปด้านหน้าเรา พับเข้าหาตัวแบบนี้ แล้วก็เส้นสั้นทางด้านขวาพับไปทางด้านซ้าย เส้นสั้นที่ เส้นสั้นที่ชี้เข้าหาตัวเราพับไปด้านหน้า เส้นสั้นที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ จับปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ ก็เรียบร้อยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ เอาเส้นสั้นที่ชี้ไปด้านหน้าเราค่ะ จับพับกลับเข้าหาตัวเรา แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ ดึงให้กระชับ ต่อมาหมุนชิ้นงานค่ะ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นพลิกมาด้านนี้ค่ะ เอาเส้นยาวนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมเลย ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หมุนชิ้นงานให้ริบบิ้นมันชี้ไปด้านหน้าเรา แล้วก็เก็บปลายริบบิ้นลงที่ช่องนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกค่ะ โดยที่เอาเส้นยาวนะคะ ที่ชี้ไปด้านหน้าเรา จับบิดไปทางด้านขวานะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้าย มันจะเป็นแบบนี้ จากนั้นค่ะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือ จากนั้นดึงให้กระชับ เราจะได้กลีบดอกลักษณะนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ หมุนชิ้นงาน ให้ริบบิ้นชี้ไปด้านหน้า เสร็จแล้วบิดริบบิ้นไปด้านหลังปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านขวามือ เสร็จแล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลัง แล้วก็เฉียงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มันไปทางด้านซ้ายแบบนี้ จากนั้นปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อมาค่ะ เหมือนเดิม จับริบบิ้นบิดไปทางด้านขวา เสร็จแล้วก็พับริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้แล้วกันเนาะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านขวามือ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพับริบบิ้นลงข้างล่าง ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้ายก็จะได้กลีบดอกนะคะ ชั้นแรกทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาทีนี้เราจะมาทำเกสรตรงกลางนะคะ ตรงนี้จับริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราขึ้นมา จากนั้นเอาเส้นที่สองที่ชี้ไปทางด้านขวามือมาทับเส้นแรก เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้เอามาทับเส้นที่สอง และเส้นสุดท้ายค่ะ ดึงมันมาทับเส้นที่สามนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ จับตรงรอยที่ริบบิ้นมันทับกันเนี่ยค่ะ แล้วก็จับหมุนเป็นวงกลม นิ้วโป้งทางด้านซ้ายช่วยกดตรงแกนกลางที่หมุนไว้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เอาเส้นนอกสุด จับริบบิ้นค่ะ ม้วนเข้าด้านในหนึ่งรอบลักษณะนี้ จากนั้นเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงนี้ดึงให้กระชับ ก็จะได้เกสรนะคะแบบนี้ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนอกสุดเหมือนเดิม จับริบบิ้นนะคะ ม้วนเข้าไปข้างในหนึ่งรอบแบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดลงช่องข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ มันก็คือช่องถัดมาจาก ช่องเมื่อกี้ที่เราสอดนั่นเอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เราจะได้เกสรตรงกลางทั้งสี่มุมเลย ต่อมาค่ะ หมุนชิ้นงานให้เส้นริบบิ้นเส้นยาวชี้ไปด้านหน้าเรานะคะ จากนั้นจับพับไปข้างหลังปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิมเลย แล้วก็พับริบบิ้นไปข้างหลังอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้ปลายริบบิ้นนะคะ เราจะเอาข้ามเกสรอันนี้นะคะ มาหนึ่งอัน แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องใต้เกสรกลีบนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะ เราก็สอดให้ปลายริบบิ้นมันทะลุออกมาตรงนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึงนะคะ เราจะยังไม่ดึงให้มันกระชับ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนเดิม จับบิดไปข้างหลังปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วพับไปข้างหลังอีกทีนึง ปลายริบบิ้นเอาข้ามเส้นที่เราเอาริบบิ้นสอดเข้าไปใต้ช่องมันนะคะ เอาข้ามเกสร เกสรนี้นะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นมาสอดเข้าที่ช่องที่อยู่ใต้เกสรอันนี้ค่ะ ก็คือข้ามมาหนึ่งเกสรนั่นแหละ ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้อีกสองเส้นก็ทำเหมือนเดิม บิดไปข้างหลังปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือพับไปข้างหลังอีกทีนึง ข้ามเกสร หนึ่งเกสรแล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปใต้ช่องเกสรกลีบนี้ พอเราสอดครบทุกเส้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับทีละเส้นค่ะ จัดกลีบดอกไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จัดกลีบดอกให้มันเท่าๆกันค่ะ พยายามดูนะคะ อันไหนที่เรายังคิดว่าไม่สวยเราก็ ค่อยๆทำค่ะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานแบบนี้นะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นที่ยาวเกินมาเราก็จะมาตัดตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานสวยๆค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ